ก็เล่นก็เล่นก็เล่นทุกวัน
ใช่ไหม คือเมื่อก่อน
มิลินมิลินสวยผมมิลินมีพิรุธ
จริง
มิลินเล่นเกมทุกวันค่ะ
กังวลนะคะตัวเองเป็นคนแบบเลิ่กลั่กอะ
ไม่ออก
หนู
เรดาร์พังเรดาร์เกย์พังมากอ่ะคือแยกไม่ออกดูไม่ออกถ้าไม่มีคนเข้าหาตรงๆแล้วบอกว่าเราเป็น
ดู
sapphic นะคือดูไม่ออกไม่รู้เลย
วันนี้เราจะมาสืบกันว่าใครในนี้คือคนที่เป็นสเตรท ซึ่งวันนี้เราอยู่กันที่ร้านดังจากเชียงใหม่ซารุดาปทุมวันพินเซสมีขนมเพียบพร้อมเติมพลังให้แก่ผู้เข้าร่วมรายการ พร้อมแล้วก็ไปจับสเตรทกัน รอบที่ 1 เริ่มเกมสอบประวัติ ทุกคนจะต้องแนะนำตัว บอกชื่อ สถานะ อาชีพ และอายุ หลังจากนั้นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะถามคำถามผู้เข้าร่วมรายการ ถามอะไรก็ได้ เพื่อสืบหาสเตรทหรือถามจนกว่าจะหมดเวลา
ค่ะก็สวัสดีค่ะชื่อเจนนี่นะคะอายุ 24 ปีนะคะปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นปีที่ 5 คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะสถานะโสดค่ะ
สวัสดีค่ะพอชค่ะ อายุบอกต้องบอกไหมคะ อายุ 33 ปีค่ะ ตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์ค่ะ แล้วก็สถานะมีแฟนแล้วค่ะ เล่นเกมแบบตรงๆไปเลย เขาถามอะไรมาก็จะตอบอย่างที่คิดนั่นแหละ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิลินค่ะ อายุ 17 ปีค่ะนี้เรียนอยู่พิษณุโลกค่ะ แล้วก็เป็นเด็กฝึกศิลปินอยู่ค่ะตอนนี้
สวัสดีค่ะหนูอ้นค่ะตอนนี้อายุ 23 เป็น Marketing Communication สถานะโสดช่วยเล่าความสัมพันธ์ครั้งล่าสุดให้ฟังหน่อยได้ไหมคะตั้งก่อน
ก็ดีค่ะ
เฮ้ย
ยังไงซิมันเป็นยังไง
ไง อ่ะเอ้ย
ก็น่ารักดี
อื
อ๋อหมายถึงนิสัยเขาหรือว่าเขา
ม
ก็
โดยรวม
ทั้งหมด เลยเลยกังวลนะคะ ตัวเองเป็นคนแบบเลิ่กลั่กอะ
ตอนนี้ดีค่ะ happy มาก
อ๋อ
คนมีแฟน
เออคนมีแฟน
ส่วนเราก็
เสียใจด้วยนะคะคนดู
โสดต่อไป ใช่ก็อันนี้ก็คือเหมือนความสัมพันธ์ครั้งล่าสุดถามว่าดีไหมคือมันก็ดีแต่ว่าเราจบกันด้วยความเข้าใจต่างฝ่ายต่างที่แบบว่าเวลาว่างมันไม่ตรงกันว่าความคิดที่มันไม่ตรงกันความเข้าใจที่ไม่ตรงกันด้วยเวลาไม่ตรงกันด้วยแต่ว่าทุกอย่างก็คือจบกันด้วยดี
อ่า
รักแรกเป็นไงบ้างคะ ถามจากฝั่งนี้ก่อน
รักแรกเหรอก็อยู่ห้องเดียวกันแล้วก็คบกัน3 ปี
อ
อืม
ตอืนนี้ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ตามอะไรกันมากมายแล้วแต่ว่า
ม
ก็รู้สึกว่าก็ยังคุยกันได้ถ้ามีโอกาสได้คุยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้จบ
อืม
อืม
กันแย่
อืม
ของเรารักแรกเป็นแบบตอนนั้นเด็กมากแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนแซว
อืม
จนมันสรุปว่าได้เป็นแฟนยังไม่ได้แบบรู้สึกแบบอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่คบนานมากคบ9 ปี
อืม อืม
อื
อืม
ม
ส่วนของเราก็คือเหมือนอารมณ์แบบเขาเรียกว่าอะไร puppy love แบบความรักวัยเรียนแบบเจอกันตอนที่เรียนพิเศษตอนนั้นช่วงสอบเข้ามปลายเริ่มความรักมันเลยเริ่มก่อตัวนะตอนนั้น
เราอยากรู้ว่าปกติแต่ละคนน่ะมีวิธีแบบดูไหมว่าคนนี้แบบเป็น sapphic อะไรเงี้ยมีวิธีดูยังไง
ณตอนแรกสุดอะบางคนออร่ามันจะแบบพุ่งมาเลยว่าแบบเฮ้ยคนนี้มีเสน่ห์จังวะอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า อืม
ไม่รู้คือส่วนตัวนี่เป็นคนที่แบบว่าชอบคนมีเสน่ห์ไม่ว่าจะแบบ way สวยหรือ way น่ารักแล้วก็เหมือนบางคนมันก็จะมีแบบว่าผิวเผินคือเราก็ไม่มั่นใจที่จริงๆเขาเป็นผู้หญิงที่มันเป็น straight หรือว่าเป็นผู้หญิงที่เป็น sapphic อะไรเงี้ยแต่เหมือนพอคุยกันปุ๊บก็เลยได้มีโอกาสเปิดใจอ่ะอันนี้ก็มีใช่
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้เซนส์ล้วนๆเลย ใช่แบบมองตา
ดูไม่ออก
หนู
เรดาร์พัง
เรดาร์เกย์พังมากอะคือแยกไม่ออกดูไม่ออก ถ้าไม่มีคนเข้าหาตรงๆ แล้วบอกว่าเราเป็น sapphic นะ คือดูไม่ออกไม่รู้เลย
อยากมีความรักแบบไหน
อยากมีความรักที่สบายใจที่สุดหมายถึงว่า ไม่ต้อง คือจริงๆมันต้องปรับแหละไม่อยากปรับตัวเองเยอะ แล้วก็ไม่อยากปรับเขาเยอะด้วยเพราะรู้สึกว่าปรับเยอะยังไงก็ไม่นานเลยก็อยากมีความรักที่มันสบายใจ ไม่ต้องระแวงเราไม่ชอบความสัมพันธ์ระแวงที่สุดแบบที่สุดเลย เพราะมันจะทำให้เราแบบกลายเป็นคนงี่เง่ากลายเป็นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่ระแวงอ่ะจะไม่เอาเลย
อยากได้แบบความรักที่แบบมั่นคงอย่างเงี้ยค่ะแบบดูกันไปเรื่อยๆนานๆ
ให้อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนที่แบบว่าโตไปพร้อมกัน ถ้าแบบว่าคน
เป็นคู่คิด
มันเป็นเพื่อนคู่คิดอะไรเงี้ย ถ้าแบบโตไม่พร้อมกันบางทีมันก็คุยกันยากแต่ว่าก็อยากได้ความสนิทเลเวลแบบเป็นเพื่อนกันเลยไปไหนไปกัน ไม่ต้องมีเพื่อนก็ได้อีกแล้วชีวิตนี้
ก่อนจะเริ่มรอบถัดไป ทุกคนจะต้องเขียนชื่อคนที่ตัวเองสงสัยว่าเป็น straight ลงในกระดาษ แล้วก็ห้ามใครเห็นล่ะ
เอ๊ะ straight หรือเปล่า
Straight vibe มากอะดูเขินดูประหม่าอะไรเงี้ยอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรโลกหรือเปล่า
เขาดูแบบดูสวยมาก
ก่อนจะเริ่มรอบถัดไปนะคะ ตอนนี้คนที่ถูกใบ้ก็คือเจนี่ค่ะ
น่าสงสารนะ
ใครในสามคนนี้คือคนที่ใบ้เจนี่ ใช่พี่พอที่เจนี่สงสัย ไม่สิ หรือว่าหนูอ้น หรือจะเป็นน้องมิลินที่แอบใบ้เจนี่ ทุกคนคิดว่ายังไงคะ คงไม่ใช่เจนี่ใบ้ตัวเองหรอกใช่ไหม มาดูเฉลยกันดีกว่าว่าทุกคนคิดถูกหรือเปล่า
straight ที่จริงใจลืมตาขึ้นมาได้ค่ะ
straight ที่จริงใจหรือว่า sapphic นั่นแหละ character นี้จะเป็นตัวหลอก sapphic อย่างรู้จะมองเห็นเป็น straight
วันนี้พี่พอได้การ์ดเป็น
straight ที่จริงใจค่ะ
Sapphic อย่างรู้ลืมตาขึ้นมา
Sapphic อย่างรู้ เช็คได้ว่าใครเป็น straight
เป็น sapphic อย่างรู้
Sapphic อย่างรู้นะคะ ชี้คนที่ตัวเองสงสัยว่าเป็น straight ถ้าสมมติว่านิ้วโป้งชี้ขึ้นแสดงว่าเป็น ถ้าสมมตินิ้วโป้งชี้ลงแสดงว่าไม่เป็น สุดท้ายขอให้ straight ลืมตาขึ้นมา
Straight สามารถสั่งปิดปากไม่ให้ sapphic คนหนึ่งพูดได้ 2 นาที
เป็น straight ค่ะ
Straight ใบ้คนที่อยากให้ห้ามพูด2 นาที
4. การ์ดทั่วไป เป็นการ์ด sapphic ธรรมดา ไม่ได้มีพลังวิเศษ
อยากมีบทบาทกับเขาบ้าง มิลินใบ้พี่ทำไมคะ พี่อยากรู้เหตุผลที่มิลินใบ้พี่บอกพี่หน่อยนะ
ที่ 2 รอบคำใบ้ รอบนี้ทุกคนจะได้ชิปคำใบ้ที่เกี่ยวกับ straight แต่คำใบ้อย่างเดียวเดี๋ยวมันจะยากไป เราเลยมีเอกสารข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับผู้เข้าร่วมรายการ มาให้ทุกคนใช้วิเคราะห์ด้วย ทุกคนมีเวลา 4 นาทีในการวิเคราะห์และสืบสวน ไปจับ straight กัน
เกมหนูอ้นชอบดูอนิเมะเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แปลว่าก็ชอบเล่นเกมด้วยไหม
เกมก็เล่นแต่ว่าเป็นพวกเกม MOBA อะไรอย่างงี้นะถ้าเกมคอมอะไรเงี้ยไม่เล่น
แต่ว่าคำใบ้ของ straight เราคือเกมใช่ไหม
อ่า
อ่า
<laughs> แอบชี้เป้าหรือเปล่า
หรือว่าจะเป็น
ชอบดูอนิเมะแนวไหนคะ
ชอบดูแนวกีฬาค่ะ
อดทนไว้นะอดทนไว้
จริงๆก็ดูหลายแนวเลย
ชอบดูอนิเมะเรื่องอะไรบ้างคะเรื่องที่ชอบดู
ไฮคิวบลูล็อก
อ่า
วันพีซอะไรอย่างเงี้ยคือดูเยอะดูเยอะ
อ๋อก็จะบ่อยๆหน่อย
ใช่ชอบดูคนต่อยกันใช่
ชอบดูบ่อยๆ
<laughs> ชอบดูคนต่อยกัน
แล้วของมิลินมีอะไรเกี่ยวกับเกมบ้างไหม รับบทเป็นพิธีกรเหรอ
ไม่นะคะ
แล้ว
<laughs> นอกเหนือจากแบบเวลาที่ต้องฝึก ชอบทำอะไรอะค่ะ ปกติแล้วไปเที่ยวไหน
ปกติก็จะไปเที่ยวกับคุณแม่ค่ะไปหาอะไรอร่อยๆกิน
อืม
มีอะไรอีกไหมอุ้ยพูดไม่ได้
มีอะไร
ลินใบพี่ทำไมคะ
โอ้ยพูดไม่ได้
ตอนนี้บอกว่าเดี๋ยวทุกคนปกติเล่นเกม
เออ
ปกติจริงๆไม่เล่นเกมแต่ชอบดู stream เกมมาก
อ่า
อืม
เอ็กซ์คลูเซียรู้จักปะเขาเป็น stream เกมคอมเขาเป็นนักแข่ง
อืม
อืม
ไม่ทัน
เล่นPUBG ใช่ไหม
เอาพูดได้แล้วเห
ใช่ใช่
อ่
รอ
ใช่
า
<laughs> พูดได้แล้วเหรอ
เนี่ยพูดได้แล้วนี่ไงก็แบบว่ากลัวพี่โพสจะเหงาไงแบบพี่พอสเป็น MC ไงแล้วแบบว่าโอนแล้วสเตย์ดันใบเราไงเราอุตส่าห์จะมาชวนคุย
เออ เราสงสัยใครเรามีแบบคำถามอะไรไหม
อยากรู้ว่าสาเหตุที่ชอบเอสโคลูเซียคืออะไร
ไม่มีอะไรคือน้องอะเปิดเกม PUBG ให้ดูณช่วงนั้นที่เขาแบบที่เขาพีคๆหน่อยก็คือตามดูเพราะว่าเขาน่าจะเป็นหนึ่งในนักแข่งแรกๆที่
อืม
stream
มีลินเงียบเลยอะ
เออทำไมมิลินเงียบล่ะจริงๆแล้วเป็นเกมเมอร์
เป็นส เป็น stage ที่ไปใบ้เขาหรือเปล่า
จริงๆแล้วเป็นนักแข่ง
จะละ
แล้วของเจนนี่ไม่มีเหรอของเจนนี่มีไหมเกี่ยวกับเกม
ชอบดู stream เกมเหมือนกันคนที่มีคอมแต่ไม่เคยเล่นเพราะว่าไม่มีเวลาเล่น
เออเราก็ไม่เล่น เราก็ไม่เล่นเกมเหมือนกันแต่ว่าดูชอบสนุก
อืม ใช่อะหนูอ้นยิ้มแล้วแต่หนูอ้นยิ้มแล้วว่าดีหนูอ้นไม่ได้พูดอะ
เนี่ยแล้วคำใบ้ก็คือเกม เล่นแต่ว่าไม่ค่อยได้ดู ROV ตีป้อม PUBG
แล้วเราล่ะมิลินล่ะมิลินไม่มีอะไรเกี่ยวกับเกมเลยเหรอ
ใช่ เล่นเกมบ้างไหม
มีไปงานแข่งเกมล่าสุด
มิลินบอกว่า หนูเป็นเจ้าของเกมค่ะ
เออ
เอ
หนูผลิต
อจริงๆนี่อาจจะเป็นความลับของมิลิน
จริงๆ
จริงแล้วหนูเป็นประธานบริษัทเกม
จริงๆ ROV
จริงๆบริษัท
ROV ที่พี่เล่นอะของหนูนะ
เอ้
เออ
ย
มีใครในที่นี้ต้องเล่นเกมทุกวันหรือเปล่า
ไม่มีบอกแล้วเราไม่เล่น
เป็นเมื่อก่อนได้ไหมอะ
ก็เล่นก็เล่นก็เล่นทุกวัน
ได้ไหม คือเมื่อก่อน
มิลินสวยผมมิลินมีพิรุธจริงมิลินเล่นเกมทุกวันค่ะมิลินเล่นเกมหรือเปล่า
<laughs>
มีนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้เล่นเลย
มิลินอย่าขายอย่าสั่นขายอย่าสั่น
เกิดเพื่อนไม่ชวนก็ไม่เล่น
อ่า
อ๋อแต่เพื่อนชวนทุกวันมิลินเล่นเกมอะไร
ถ้าชวนก็เป็น ROV ค่ะ
อืม
อ๋อแล้วเรารับบทไหนรับตำแหน่งไหน
รับตำแหน่ง มันเหลืออะไรก็เล่นอันนั้นเลย
อ๋อแปลว่าเราเล่นบ่อยเราเล่นได้ทุกตัว
อืม
คือให้
เล่นไม่เป็น
เอ้า
หรือว่าแฟ
ยังไง
นเล่นเกมนี่ทฤษฎีใหม่โคนันมิลินกลับไปด่าแล้วเนี่ย
เล่นกับแฟนใช่ถูก
ฝากอะไรก่อนโหวตไหม
ไม่ใช่ดิฉันค่ะ
สเตย์เจอกัน
กลัวแล้วว่าถ้าเป็น straight จริงคือไม่กล้าเปิดเผยตัวแล้วนะหนูชอบเล่นเกมบอกไปมิลิน
จริงกลัว <laughs>
สงสัยคนที่พูดเยอะที่สุดค่ะ
ดีนะ จินนี่พูดเยอะ
อ้าวไม่
ฉันเป็น sapphic ค่ะ
คือตอนเนี้ยสงสัยไม่หนูอ้น ก็ขอโทษนะหนูอ้น
เสียใจมาก
หรอเป็นมิลินก็ได้หนูอ้นเสียใจ
เสียใจ
รอบนี้เราจะให้ทุกคนชี้โหวตคนที่ตัวเองคิดว่าเป็น straight นะคะ หนึ่ง สองสาม
วิตอนแรกเราจะเป็นหนูอ้นเหมือนกัน
เดี๋ยวเรานะคะจะให้มิลินบอกว่าเป็น sapphic หรือ straight
มิลินเป็น sapphic น่าเลยอ่ะ เอาใหม่ได้ไหมคะกรรมการ เสียใจไหมที่แบบพี่ๆเลือกเรา
เสียใจตกใจค่ะ
ตกใจ
เอ็นดู
สรุปแล้วมิลินเป็น sapphic หรือ straight คะ
เธอเด
แทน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 
เป็น straight ค่ะ
ฉันมันจอสไลด์
มากจริงๆแล้วหนูเป็นสตรีมเมอร์ค่ะ
ฉันว่าแล้วว่ามันจะต้องวนเวียนอย่างนี้
หนูทำช่อง TikTok เกี่ยวกับเกมตอนนี้เป็นเกม RoV
เป็น mobile หรอหรือว่าคอม
เป็นเกม RoV ค่ะ
mobile ใช่ไหม
ใช่
นึกว่าเป็นเจ้าของเกม